สอนท่าที่หลายๆคนอยากทำได้อีกแล้ว นั่นก็คือท่าสะพานโค้งนั่นเองค่ะ ท่าสะพานโค้งค่ะมีประโยชน์เยอะมากเลย ก็คือช่วยจัดระเบียบโครงสร้างกระดูกสันหลังทำให้หลังของเราแข็งแรง สร้างกล้ามเนื้อต้นขา บริหารข้อต่อหัวไหล่เอาจริงๆก็คือข้อต่อได้ใช้เกือบหมดเลย และที่สำคัญนะคะ ในระหว่างที่ฝึกเนี่ยเลือดจะไหลมาเลี้ยงศีรษะแล้วก็ใบหน้าทำให้หน้าของเราเด็กด้วยค่ะ สิ่งเด็กๆทุกคนก็ทำได้ คือมันเป็นท่าที่ไม่ได้ยากมากค่ะ ไม่ได้ใช้แรงอะไรมากมาย แต่ว่ามันเป็นท่าที่ร่างกายต้องพร้อมในหลายๆจุด ก็คือหัวไหล่ต้องเปิด สะโพกต้องเปิด หลังก็ ห้ามแข็ง <laughs> จริงๆมันใช้หลายส่วนอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาสอนวิธีเข้าท่าค่ะ บางคนอาจจะคิดว่าทำไมมันดูยากจัง หลังหักแน่ๆเลย แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้ยากขนาดนั้นค่ะ ถ้าเราลองเข้าเป็นทีละ step ดูมันอาจจะทำได้แบบง่ายๆก็ได้นะ ไม่เสียเวลาค่ะ เตรียมเสื่อของคุณให้พร้อม แล้วเราก็ไปทำกันเลยค่ะ
นั่งลงไปที่พื้นนะคะ หรือจะอยู่บนเสื่อก็ได้ จากนั้นค่ะ ค่อยๆ เอนตัวนอนลงไปช้าๆ เท้าออกจากกันให้เท้าและหัวเข่าแยกกว้างประมาณช่วงสะโพกนะคะ มือทั้งสองข้างค่ะ วางฝ่ามือไว้ข้างใบหูแบบนี้เลย ให้ปลายนิ้วมือชี้ไปทางเท้านะ ออกยาวค่ะ หายใจเข้าสเต็ปที่1 ตั้งศีรษะขึ้นมาแบบนี้ อยู่ตรงกลางระหว่างฝ่ามือเลยนะ โดยจุดที่สัมผัสพื้นก็คือตรงกลางศีรษะค่ะ กลางกระหม่อม หายใจออกให้หมดค่ะ และหายใจเข้าสเต็ปที่2 พยุงลำตัวยกขึ้นมา หายใจออกยาว และหายใจเข้าสเต็ปที่3 ค่อยๆออกแรงที่ต้นขาค่ะ ดันลำตัวขึ้นมาข้างหน้า เหยียดเข่าให้ตึงเลยถ้าทำได้นะ เราก็จะได้ท่าสะพานโค้งที่สวยงามค่ะ สายตามองไปที่ปลายจมูกนะคะ ทีนี้เวลาจะลงกดคางชิดอกค่ะ ค่อยๆงอข้อศอกลงมาและวางศีรษะก่อนช้าๆแบบนี้ แล้ววางลำตัวลงไป โอเค เสร็จแล้ว